ซางไห่หยวน หืมแฮะแฮะ ลุงเหวินท่านเป็นอะไรไหม ข้าสบายดี มันก็แค่อาการบาดเจ็บของคนแก่เท่านั้น ข้าไม่เป็นไรแล้ว เจ้ามานั่งก่อนสิ ถึงเวลาแล้วที่ข้าจะบอกกับเจ้า ลุงเหวินท่านเป็นศิษย์ของจักรพรรดิหมิงใช่ไหม ใช่ เจ้าคงคิดไม่ถึงละสิ น่าแปลกใจจริงๆ แล้วอาจารย์ของข้าวูชิงเฉิน เธอเองก็เป็นเหมือนท่านงั้นหรือ วูชิงเฉิน นางไม่มีความเกี่ยวข้องกับจักรพรรดิหมิงหรอก ข้าก็กำลังสืบการหายตัวไปของนางเช่นกัน ดังนั้นเจ้าจะเป็นกังวลมากเกินไปเลย ด้วยความสามารถของนางแล้ว หากนางพบหรือติดกับดักอะไรเข้านางก็สามารถออกมาได้อย่าง ง่ายดายอยู่แล้ว ข้าเคยไปหานางแล้วครั้งหนึ่ง แต่นางคงพบเจอเบาะแสอะไรบางอย่าง นางจึงยังไม่กลับมา ลุงเหวิน สิ่งที่ท่านต้องการจะบอกข้าเกี่ยวกับเรื่องนี้ คือเรื่องของจักรพรรดิหมิงใช่ไหม ถูกต้อง10 ปีก่อนซางไห่หยวนเต็มไปด้วยผู้มีพลัง สาวก10 คนที่ข้ารวบรวมมาไว้ที่นี่ ล้วนแต่เป็นผู้ที่แข็งแกร่งและมีพรสวรรค์ แต่ในคืนนั้นเมื่อ10 ปีก่อนสาวกของข้าทั้งหมดถูกฆ่าตาย10 ปีต่อมาไม่มีใครเลยที่กล้าเข้ามาในซางไห่หยวน ดังนั้นความสามารถของข้าจึงถูกเปรียบเหมือนเป็นตัวตลกของสำนักชิงโจ เจ้ารู้ไหมว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น ไม่รู้อะ ทั้งหมดก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับมรดกของอาจารย์ข้า อะไรนะ มรดกของจักรพรรดิหมิงงั้นเหรอ ใช่ อาจารย์ของข้านั้นมีพรสวรรค์และหาผู้ใดเทียบได้ ยิ่งกว่านั้น เขาได้กลายเป็นจักรพรรดิของทวีปแห่งนี้โดยใช้เวลาเพียงไม่นาน ในเวลานั้นทั่วทั้งทวีปต่างเคารพเขาในฐานะจักรพรรดิ จนอาจารย์ของข้าเสียชีวิตลงไปอย่างกระทันหัน และทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับอาจารย์ข้าก็ถูกทำลายลงทั้งหมด ตายอย่างกระทันหันงั้นเหรอ จู่ๆจักรพรรดิหมิงจะตายอย่างกระทันหันได้ยังไง สิ่งเหล่านั้นเจ้ายังไม่สมควรได้รู้ สิ่งที่ข้าจะพูดกับเจ้าในวันนี้คือสิ่งที่เกี่ยวกับมรดกของจักรพรรดิหมิง เมื่ออาจารย์ของข้ายังมีชีวิตอยู่ เขาเป็นจักรพรรดิที่สามารถมองอดีตและปัจจุบันได้ มรดกของเขาหลังจากที่เขาตาย นั้นมันมีผู้คนมากมายนับไม่ถ้วนที่ต้องการมัน แต่อาจารย์ของข้าเสียชีวิตอย่างกระทันหันนั้น ก็เพื่อหยุดความคิดของคนบางคน เขาเผาตัวเองโดยตรงเพื่อทำลายมรดกนั้นทิ้งซะ แต่มันก็มีบางคนที่ได้กระดูกแข็งที่แข็งที่สุดไป มันก็คือกระดูกจักรพรรดิ กระดูกที่ข้าได้จากกล่องเล็กๆนั่นคือกระดูกจักรพรรดิงั้นเหรอ ภูเขาเทพโลหิตนั้นเป็นสถานที่ที่มืดมน และว่ากันว่ามีเทพปีศาจโบราณตายที่นั่น คนเหล่านั้นต้องการกระดูกจักรพรรดิ พวกมันนำทาสจำนวนมากมาที่นี่ทุกปี เพื่อหล่อเลี้ยงพวกมันด้วยเลือดของมนุษย์ที่ยังมีชีวิต กระดูกของจักรพรรดิเติบโตอย่างช้าๆ และมันก็กลายเป็นเทพโลหิต การเลี้ยงเทพโลหิตกับคนที่ยังมีชีวิตนั่นมันโหดร้ายเกินไปแล้ว มรดกที่สืบทอดมานั้นอยู่ในตัวของเทพโลหิตหรือเปล่า ใช่แล้ว เทพโลหิตนั้นคือกระดูกของอาจารย์ข้า และเขาก็ยังรักษามรดกนั้นเอาไว้ จนกว่าชีวิตของเขาจะจบลง ตราบใดที่เจ้าสังหารเทพโลหิตได้ เจ้าก็จะได้รับมรดกของเขา เมื่อเทพโลหิตออกมาทุกคนก็ต่างตื่นตระหนกไปแล้ว และหากข้าสังหารเทพโลหิตได้ข้าก็จะได้รับมรดกของจักรพรรดิหมิงงั้นสินะ